ชาวเน็ตเป็นงงวาดิม follow IG อิงอิงแทนที่จะเป็นซาร่า และล่าสุดนะครับชาวเน็ตทวิตเตอร์บอกว่านะครับทำไมวาดิมไม่ถึง Follow IG ซาร่าแต่กลับไป Follow IG อิงอิงอิงนภัสด้วยข้อความระบุว่า #ซาร่าวาดิมไม่ Follow ซาร่าแต่ Follow อิงอิง หากเข้าไปส่องใน Instagram ของวาดิมจะพบว่าวาดิมได้กดติดตาม IG ของลิซ่าแบล็คพิงค์ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้ว่าเพราะลิซ่าเป็นศิลปินดังระดับโลก ใครก็ติดตามทั้งนั้น แต่ที่เหนือความคาดหมายคือวาดิมได้กดติดตามอิงอิงอิงนภัสซึ่งเคยเป็นคู่กรณีของคุณธัญญาธัญเลศงานนี้เลยงงว่าทำไมวาดิมกดติดตามอิงอิงซึ่งเป็นคนธรรมดา แต่ทำไมไม่กดติดตามภรรยาของตัวเอง มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน